<laughs> ยานทุกคนยานหัว
สวัสดีทุกคนสวัสดีตอนเช้าๆเนาะตอนนี้อูกับกุ๊กกิ๊กกำลังสิไปนาเนาะทุกคนเบิ่งเส้นทางสภาพการไปนาของเราเป็นแบบเส้นทางดั้งเดิมคือแบบสมัยสี่สิบห้าสิบปีก่อนอันนี้ก็คืองัวนะ
นี่งัวชาวบ้าน
งัวเพิ่นอ่าหัวเพิ่นไล่ไปเฮือน
งัวเราเหลือแต่ซากติ
งัวเราไม่เหลือแล้วมื้อนี้เราสิพา
ยังมีงัวอยู่ทางอยู่บ่ฟ้าไป
มื้อนี้เราสิพากันไปเกี่ยวข้าวน้องตุกเนาะเกี่ยวข้าวให้เนาะส่วนข้าวนาน้องกุ๊กกิ๊กหั้นยังบ่ทันเป็นเกี่ยวเทื่อเนาะแต่ข้าวให้น้องกุ๊กตุกหั้นเกี่ยวมันเป็นเกี่ยวแต่ครึ่งหนึงเด้ตัวตัวข้าวดอฮะ
ตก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 
อ่ะต้องลงโอ
โอ้ย้
กี
น่ะ
ยานยา
เออคำงัวมันมาเออคำ
ทุกคนเห็นบ่นี่ทุกคนเบิ่งสภาพเส้นทางการไปนา
เส้นทาง
ปาด
เมื่อวานนี้รถเข้าเขามาปั่นเขาอยู่บ้านเฮาก็ดี
แม่นบ่
คักก็
มื้อนี้เดี๋ยวสิปั้นเอาบ่ของน้องตุ๊กนะ
บ่ฮู้
อ้าอีหยังไว้
อุ๊ยเออคำบุน้ำบุกน้ำลงน้ำเลยลงน้ำเลย
ก็ลงอยู่นี่เด้
ลงน้ำพันน่ะ
อย่าได้อยากไปทางนี้
โอ้
จ้ากิ๊กเบิ่ง
เก่งเนาะ
ไปแล้ว
โอ้ยมาด้านนี้บัดเนี่ยด้านนั้นไปสะดวกกว่าไอ้คำบ่เป็นตุ่มแบบนี้เลย
อย่าเข้าไปทางนั้นเอาไปทางนี้
ทางตั้งโม่เนาะผ่านไปด้วยดีแหม่นแม่นแหม่น
มื้อนี้บ่มีหมอกเนาะ
มือนี้บ่มีหมอก
แต่ว่าอากาศเย็นนะอ๋อโอ้ยางยาง
ปาปา เอาไอ้คำแบกเจ้าคือน้อยเนี่ย
เออย่ามันก็ได้เขา
น้องอูกำลังมานะคะทุกคน มารอดปลอดภัย หายห่วง อัดประตูกึบค่ะ
ประตูก่อนค่ะ
ประตูนี้ก็มีประมาณร้อยสั้นนะคะทุกคน
เพิ่นย้านงัวเพิ่นออก
แม่น
เพราะอันเนี้ยบ่แม่นดินเฮาเด้เป็นดินเพิ่น
หอขี่รถผ่านดินเพิ่นเนาะ
ใช่แล้ว
พอละไอ้คำตี
งัวควายมันเก่งเนาะ มันเริ่มเบาลงแล้วไหมอันนี้เนาะ
แม่น มันตายแล้วเด้
ไปขึ้นรถบางรถจนเปื้อนหมด
ไปขึ้นรถ
มื้อนี้มื้อนี้บ่ได้เอาโดรนมานำเด้อมื้อนี้เด้อ
เว็บ โอ้ย
มื้ออื่นก่อนฝากก่อน เสียดายเอามาบินมื้อนี้เนาะ
เออมื้อนี้หมอกบ่หลายซ้ำ น้ำตาตกลงโอ่งจ้า นี่ก็ยังเสียดาย เธอก็มันก็หาก สงวนลิขสิทธิ์ ทาง ทางไปนาเราก็จะสวยงามมากนะคะ
จิ้วจิ้วจิ้ว
อุ้ย ไอ้ขับเอาขึ้นอันนี้เลยเด้อ
เออไป ไขประตู Open the door please โอ้เขาคนนี้ประมาณทิศนึงถึงเกี่ยวแล้ว
อืม นี่เนาะทุกคนทางขึ้นประตูกะจะประมาณนี้ โอ้ย ยู เพิ่นอยู่ก้นนะ นะมันสิเป็นคือมือนั่นเลย อุ๊ย
ว้าว ได้แล้ว
มือนั่นน่ะทุกคนในอู้ให้กุ๊กกิ๊กหันยูเกือบตายย้อนว่าเพิ่นบ่บ่บ่เบ่งบ่ลึงรถ
บ่ลืม
แล้วเพิ่นก็บ่เร่งนิ่งนะทุกคนพอได้แต่อืดอืดกุ๊กกิ๊กเบิ่งกุ๊กกิ๊กอยู่ทางหลังเลย จนจนสิตายนะ
นาไอ้ม่านอีกประมาณที่นึงเป็นเกี้ยวแหละ ยา
อ๋อ
ยา หมดเลข
นี่
กิ๊กเฮ็ดกิ๊ก
ฮะ
เฮ็ด
เฮ็ดตามทุกคนเฮ็ดตาม เขาบ่เอาเด้อทุกคนไว้ให้เขากินแด้
อ๋อมันกูเป็นตะกี้
แม่มันตายเบื่อ
คิวคิวคิว
โอ้ยตำต้นยาง
เอ้า ปลูกยางสวัสดี
เอาคุกแค่โดน
อ๋อง่ายนะเนี่ย
โอ้ย
ยาทุกคนนี่เป็นต้นมะไฟค่ะแต่มันหมดแล้วเนาะ
มานี่ก็จะเป็นนาแล้วทุกคน ท้องฟ้างามๆมัน เอ้ทุกคน
โอ้
ให้นาตะกา
พอหน้าแล้วเขากินข้าวข้าวหน้าอีกประมาณที่นึงกัน
แม่นเพราะว่าเขาก็
แสดงว่าช่วงนี้เขาจะไม่ยุ่งกันเลยเนาะ
แม่นเพราะว่าแบบเขาพอตัวนั่นเป็นเกี่ยวเข้าเขาก็เป็นเกี่ยวเพราะว่าเขาเกี่ยวกันเพิ่นเด้เกี่ยวกันเพิ่นมือนึง
เพราะว่า เอาตามเพิ่น โอ้โห
โอ้ป่าคอนหน้าเต็มเลยหั่นฝนบ่ตก
เนาะ
เออ
เก็บปากข้อหน้าหรอก
เอส พี ดี
โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้
ตกกระจายหมดเลยน้องอูทำอะไร เธอทำอะไรเมื่อตะกี้นี่
เกือบตกไปแล้วหอดแล้วหอดสวนยาง
ทุกคนเมื่อกี้มันผลิตไม้ทุกคน น้อยคำเนาะผลิตไม้ปรับปุ๊บ สาวงามประจำบ้านเรื่องค้านเป็นที่หนึ่งหนึ่งเข่าไฟหมอตอแหล่เรื่องสนั้น
<laughs> เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อะไร โอ้ไม่น่ะ เออนี่
มันเจ้าแค่วาน
นี่มาหอดเที่ยงน้องตุ๊กตาแล้ว
ไป จะเฮาไปยามเงินนึงเด้
พี่ยามันเลย
ว่าไปไปอุดร
อ๋อ
บ่แม่นไปมาลิ
อันตุ๊กไปเถอะ
ยอดน้ำกุ
ฉันตัดคลิปอ่าถ้าฉันถ่ายคลิปนะให้ได้กิน
เอ็ดอันนั้นโอ้ตื่นเลยเนาะ
เออแม่ก็ว่าสิมาเกี่ยวข้าวช่วยแล้วเพิ่นก็เว้านำเจ้าอ่ะ
ไปล้างหน้าตัว
ในแม่ป้า
ล้างหน้า ป้าเขาเรื่องมันละ ที่เขาบอกใกล้ อันนี้ใกล้น้อยตุกเอามามือนั้น
แม่นแม่จะปีอย่างเสียดายอยู่ <laughs> พ่อบัวไหลค่ายให้
เป็นแล้วสุดท้ายก็ได้กินน้ำกันเลยกินกับซื้อเอาวะเนี่ยขายขายให้เขาเลี้ยงไงใหญ่มาแล้วเขาไปซื้อของเข้ามากิน
นี่ทุกคนโตผู้ดีงามเนาะ
นี่ อืม
โตกำลังสิใหญ่ทุกคนกำลังสิยืดหาง
เขาที่เขาสิเกี่ยวเป็นตัวนั้นเนาะเพราะว่ามันมันมีซ่องเขาเฮ็ดกวางแล้วมันมีซ่องอันนะตัวนึงจะเป็นแบบว่าเขาเอิ้นว่าอันเดียววะ เป็นเขา
เขาเข้ากำเข้ากำเข้าเข้าอันเด็กก็
เขาดอ
บ่แม่น ซื้อเข้าบ่แม่นเข้าดอ
เขานอนนา เขาเขาแพทย์เอ้ย
น่าจะแม่น เขาแพ้แม่นตัวนั้น
เขาแพ้เรียกเขาแพ้
อืมไป ขึ้นไปข้างบนกันดีกวา
ตรง่นี้มี มี อ่าเขาจะเอ้ยอย่างของกิก
มีนามี
มีทาก
มังนี่วะ
อืม
บ่มี
ไป
เออนี่ทุกคนเดิน
เออทุกคนโดนโอ้ตกอยู่มองหันทุกคนนี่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  มองนี่แหละ กูบ่น่าเลย บ่ได้เอามา บ่ได้เอาโดนมาเลยก็อีเมถามว่าบ่ได้เอาโดนไปว่าบ่บ่ได้เอา
แม่ป้าเน่ป้ามองตกนะ
เรียกสักคุณมองหันนี่สักคุณ ไปเก็บนะ โอ้น่าบังเกอร์ก็ให้
เอา
เนาะทุกคนตอนนี้อูก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะกับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปการรีวิวทางไปนาของน้องอูนะเพราะว่าทางไปนาของน้องอูนี่เป็นทางที่แบบทรหดทดหูอิหลีเป็นทางที่แต่แต่เขาจะสร้างมาประมาณได้สี่สิบปลายกว่าปีเนาะสี่สิบปลายกว่าปีตั้งแต่ตอนสมัยอะแม่จันเกิดพู้นแหละเพราะว่าทางไปนาตัวนั้นแต่ก่อนมันจะเป็นเส้นทางที่จะลัดออกล้องซานเนาะแต่ว่าเนื่องจากอายุสมัยมันเปลี่ยนไปเนาะเพิ่นมีมาเป็นทางยางแล้วก็เส้นทางตัวนั้นก็เลยบ่ได้ใช้ไปออกทางอ่าไปออกไปล้องซานเนาะก็คือจะใช้ไปให้ไปนาไม่อย่างอย่างเดียวกันถ้าจะไปล้องซานคือกลับมาออกไปทางอย่างเนาะเพราะว่าเส้นทางตัวนั้นมันเป็นเส้นทางป่าตึบหนาแล้วก็มันมีความอันตรายย่านตัวแบบตัวงูตัวอะไรนะแล้วทีนี้เขาก็เลยแบบมาใช้เส้นทางใหม่เนาะเส้นทางนั้นก็คือเป็นการรีวิวการไปนาซื่อๆกะกะเจอกันคลิปคลิปวิดีโอหน้าแล้วอู้ก็สิไปเกี่ยวเข้าเซนหน้าสาวเนาะในคลิปวิดีโอหน้าละกะไปเฮ็ดอย่างอยู่นาก็เกี่ยมเบิ่งกันได้นะทุกคนกะในคลิปวิดีโอนี้อู้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจอู้คลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย